นะเอ่อหมายถึงว่า คนที่อยู่ในวงทำงานอ่ะเริ่มเริ่มที่จะรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าผมมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วเพราะบางคนก็ยังมีคนเข้ามาถามว่าสรุปเป็นฟรีแลนซ์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คนเริ่มรู้มากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนที่ผมออกมาเป็นฟรีแลนซ์คนอาจจะยังไม่ได้รู้เยอะครับแต่ช่วงนี้คนก็เริ่มที่จะรู้เยอะมากแล้วก็ มาแล้วก็เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเลยครับช่วงนี้ครับ
การแวดแวดวงคนทำงานที่แบบเปลี่ยนหน้าไปอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างบอยกับ
ถ้าถ้าถามผมแล้วก็แต่แต่ละที่อะครับเออ ลักษณะของการทำงานก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็แค่ได้มาเจอ เอ่อทีมงานใหม่ๆบ้างแต่ว่าในทีมงานใหม่ๆก็ยังมีคนเดิมๆที่เคยเจออยู่บ้างอะไรเงี้ยถ้าถามผมผมก็แค่เหมือนกับว่าเราได้ย้ายออกไปทำงานในที่ต่างๆที่เราเราเราสังคมใหม่ๆบ้างทีมงานใหม่ๆบ้างแค่นั้นเองแล้วก็แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันต่างไปเลยสำหรับผมก็คือผมได้เจอผมผมได้เลือกบทที่ผมอยากเล่นเองผมได้เลือกบทที่ผมรู้สึกว่ามัน มันท้าทายผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆครับไอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต่างออกไป
ต้องปรับตัวเองเยอะไหม
จริงๆบอยมีบทอ่ะ
ต้องปรับตัวเองเยอะไหมในการที่เจอทีมใหม่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ทำจริงแล้วแทบไม่ต้องปรับอะไรเราก็ยังทำงานของเราเหมือนเดิมในฐานะนักแสดงเราก็รู้ว่าการทำงานไปเจอ ทีมงานเราต้องทำยังไงเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอันนี้ผมว่าเหมือนเดิม
อย่างนี้ใน part งานแสดงมันมีเข้ามาเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะครับความจริงคือคือต้องบอกอย่างนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมหายหน้าไปเลยจากจากเรื่องสุดท้ายอ่ะตอนนี้ปีกว่าแล้วใช่ไหม
ไม่หาย
ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ในโซเชียลนะ
โปรโมทเขาเก็บเงินนะ
ถ้าในโซเชียลตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นผมเยอะผมก็ขอโทษด้วยแต่ถ้าเกิดว่าตอบได้ไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซะครับ
เอาเกียรตินะในโซเชียลอ่ะ
ขอเชิญโหลดนะครับ คือในในระดับในเรื่องของซีรีส์หรือละครหรือหนังเนี่ยอาจจะหายไปปีกว่าแล้วเพราะว่ามันเป็นหลายๆอย่างประกอบกันคือไปบวชด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมาเป็นฟรีแลนซ์ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้านับจากตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอาจริงๆก็จะได้เห็นผลงานผมออกมาเรื่อยๆแล้วอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้ปลายเดือนตุลาก็จะมี Time หมุนเวลาตายใช่ไหมฮะทางช่องวันใช่ไหมครับแล้วก็ ช่วงเนี่ยเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้มีซีรีส์ที่ผมถ่ายไปแล้วของทาง Netflix เรื่อง Tomorrow and I กับกับอิงค์วรันธร แล้วก็ช่วงปีหน้า ก็คือหนังของ จี ดี เอช ที่เปิดตัวไปแล้วเรื่อง Flash Girl นะครับอันนั้นถ่ายหมดแล้วก็รอฉายนะครับนอกจากสามเรื่องนี้ผมก็มีรับหนังไว้ได้อีกเรื่องนึงรับซีรีส์ไว้อีกเรื่องนึงครับแล้วก็ติดต่อมาอีกสองเรื่องตอนนี้ก็ก็คือ เราก็ก็ก็ดูครับว่าไทม์ไลน์การทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วก็ ข้อดีก็คือผมสามารถเลือกได้ที่ผมอยากเล่น
รับงานเยอะขนาดนี้เอาเวลาเวลาไหนคิดเรื่องแต่งงาน
คือเรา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 ก็แยกแยกได้ครับผมทำงานไปคิดไปได้ครับคุณหนุ่มครับผม
เออ ไม่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเอ้ยต้องเบรกงานก่อนเพราะจะต้องจัดการเรื่องเรื่องส่วนตัว
อ๋อไม่หรอกผมว่าคนทำงานในวงการอ่ะเท่าที่เราเห็นนะอย่างนี้ถ้าถ้าเขาจะแต่งงานหรือเขาจะทำอะไรอ่ะ ผมว่าเขาทำควบคู่กันไปได้มันมีแค่อย่างเดียวที่ควบคู่ไม่ได้คือบวชนี่แหละเพราะว่าต้องโกนผม อ่าแต่ถ้าแต่งงานผม
หรือว่า หรือว่าจะแต่งระหว่างงานทำงานได้
ผมว่าผมว่าไม่ไม่น่ามีปัญหา
เออ
แล้วแล้วที่นี่ที่ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนี่แฟนให้หรือเปล่า
ไม่อันนี้อันนี้แฟนคลับแฟนคลับให้
อ๋อ
หิวมาก
<laughs>
พี่ออฟ อ๋อแสดงว่าแต่งระหว่างทำงานได้
ถ้าถามผมนะผมว่ามันมันมัน manage ได้ครับไม่
อ่า
เออ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอจะแต่งแล้วต้องเบางานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บางทีมันถ่ายละครคาอยู่อะไรเงี้ยติดกองละครนั่นนู่นนี่แต่มันจะมีนี่
ผมว่าไม่น่าไม่น่าเป็นไรนะเพราะว่าผมส่วนใหญ่เวลารับอะผมก็จะรับทีละเรื่องด้วยครับไม่อยากให้มันแลบกันจะได้ไม่ต้องเจ็ดวันจะได้แบบมีเวลาทำอย่างอื่นบ้างอีก สามสี่ วันต่อวีคอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้บอยบอกว่าคนไม่ค่อยรู้ว่าเราเป็นอิสระแต่การที่เราไม่ออกหน้าจอหน้าจอปกติเนี้ยมันมีผลต่อเราไหมอะ คนอาจจะลืมไหมหรือว่ายังไง
ก็ ก็ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งผลอะไรบ้างแต่ ไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ว่าจะมีคนถามมาบ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้วหรอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ต้องพูดอย่างนี้ครับความจริงที่ถ่ายที่จะออนเนี่ยที่อย่าง Netflix กับภาพยนตร์อ่ะผมถ่ายไปปีกว่าแล้ว
อืม
ความจริงระหว่างนี้ก็ถ่ายมาแหละแต่ว่าแค่ตามกำหนดการเขายังไม่ออนแค่นั้นเอง ครับแต่
แสดงว่าสิ้นปีนี้กับครึ่งปีหน้าจะเห็นหน้าบอยจน
ก็เยอะเลยอ่ะอย่างเช่นเอาง่ายๆภายในปีนี้อีกสามเดือนที่เหลือเนี่ยก็ได้เห็น
วัน
Time หมุนเวลาตายกับเอ่อ Tomorrow and I ทาง Netflix แน่นอนสองสองสองชิ้นแล้วแล้วก็ต้นช่วงประมาณปีหน้าเนี่ยได้เห็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องแน่นอน แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนผมก็เปิดกล้องอีกเรื่องแล้วครับผมก็เปิดกล้องหนังอีกเรื่องแล้ว
อ๋อแต่ตอนนี้คนเห็นในโซเชียลเขาเกลียดเราเรารู้สึกไง
เขาก็อาจจะไม่ได้เกลียดแต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีเอ็นดูผมโดยการพิมพ์แบบนั้นออก
อ๋อ
อ๋อ
มา เขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เห็นหน้าพี่บอยบ่อยจัง
เออ
เออ
ไม่ค่อยอยากจะคิดถึงพี่บอยแล้ว
เออ
แต่ความจริงคำพูดคือ <laughs> ผมเห็นแล้ว
ใช่ไหม
เขาอาจจะแบบรำคาญผม
เออ
แต่ไม่คือเอาจริงๆแล้วผมเห็นผมเห็นเรื่อยๆแหละแต่คือผมก็พอเข้าใจในมุมที่ว่าเขาก็ ไม่ได้จริงจังหรอกเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันก็เร็วอ่ะเวลาอะไรที่มันเป็นมี่มเขาก็จะพิมพ์ตามว่าเฮ้ยเบื่อหน้าไอ้บอยว่ะแบบโผล่มาทุกห้านาทีห้าวิเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมยังเบื่อหน้าตัวเองเลย
ใช อ่าใช่ อ่าอ่า อ๋อ
เพราะผมก็เห็นเหมือนกันผมก็ไม่รอดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยากจะบอกว่ามันมันก็เป็นงานที่ผมรับมางานผมมันจบไปแล้วทีนี้มันคือในส่วนของเขาแล้วว่าเขาจะซื้อสื่อยิง
อ่า
ad แค่ไหนแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขายิง ad หนักจริงๆแล้วแล้วแล้วก็ได้ผลนะ
อ่า
คือเพราะว่าบางคนก็เห็นจนบอกว่าอ่ะ กูรำคาญกูโหลดเลยก็ได้
อ่ามีอะไรไหมคนไหนที่เขายังรำคาญอยู่ที่เขายังแบบว่า
เออก็
คุณจะรำคาญผมไม่เป็นไรขอแค่คุณโหลดแค่นั้นก็โอเคแล้ว
โอ้อยู่ได้อยู่เป็นอยู่ต่อ
ที่ต้องยกให้บอยปกรณ์
ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วม
ก็เข้าร่วมเออ
ลองโหลดแล้วคุณจะติดใจ แต่มันสนุกจริงๆ อันนี้พูดจริง มันสนุกจริง
เอออืม
รอบที่แล้วก็พูดแบบนี้แหละ
ๆมันสนุกจริงๆ
เออ
อ่าเอาเรื่องนั้นหรือเปล่าเรื่อง
พี่บอยค่ะ ขออนุญาตสวิตช์อารมณ์
อ่ะ
อุบัติเหตุอะ
นิดนึงกับอาเหตุการณ์รถบัสเพลิงไหม้
ไฟไหม้
อ๋อ
ได้ติดตามข่าวไหมคะพี่บอย
ครับผม ก็เห็นแล้วผมว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ได้ได้รับทราบนะครับแล้วก็แบบ
อืม
ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจอ่ะเห็นแล้วก็แบบหดหู่ใจอ่ะน่าสงสาร
อย่างใน
ก่อนหน้านี้เวลาเวลาวันใหม่ขอไปอนุญาตไปทัศนศึกษาหรือว่าอะไรเงี้ยเรามีความกังวลอะไรแบบนี้มั้ย
เป็นอยู่แล้วผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็เป็นผมก็เป็นคนหนึ่งเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าทัศนศึกษาก็คงมีตั้งแต่เด็กปหนึ่งเนาะ ไปใกล้ๆแล้วก็เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆต้องนั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวทุกอย่างแหละในในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ยครับว่า เพราะว่าพอเด็กห่างตาเราอะใช่ไหมเราก็กลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วจะเป็นยังไงไปเดินเที่ยวตรงนั้นจะตกน้ำไหมจะอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
จะพูดยังไงดีครับมันก็ มันก็คือสิ่งที่มันมันหมายถึงเรื่องทัศนศึกษานะมันมันก็มีมา
อ่า
มันก็เป็น
ยาวนาน
เรื่อย
รูทีนปกติของของ ของโรงเรียนทุกโรงเรียนอยู่แล้วที่จะต้องมีการออกไปศึกษานอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทางโรงเรียนก็ดูแลนักเรียนดีเต็มที่อยู่แล้วเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่เขาไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งที่มันเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ดีขึ้นมาอยู่แล้วอะครับเออตรงนี้เพราะนั้นเราก็ต้องมีความวางใจตรงทางโรงเรียนแต่ทีเนี้ยในส่วนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างอย่างเคสนี้เลยอ่ะ ผมก็เชื่อว่าทางโรงเรียนอ่ะแล้วก็คุณครูก็ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ที่สุดแต่ผมว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันก็ต้องต้องลงไปที่ อ่ะอย่างเคสเนี้ยมันเกิดจาก
สภาพ
รถใช่ไหมครับ ทำไมถึงปล่อยให้รถที่มีอายุห้าสิบกว่าปีอ่ะยังออกมาวิ่งอยู่ทำไมยังไม่ปลดระวาง ทำไมแบบอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของถ้าถามผมนะมันเป็นเรื่องของ
อืม
จิตสำนึกของผู้ประกอบการ
อืม
นะครับว่าแบบ เอ่อคนที่ทำงานอาชีพบริการจะต้องตรวจสอบสิ่งที่คุณจะนำไปให้คนใช้บริการอยู่เสมอไม่ว่าสินค้านั้นมันจะคืออะไรอะ อาหารการบริการหรือแต่ครั้งนี้มันคือรถแล้วทำไมคุณถึงยังปล่อยให้รถอายุเท่านี้ที่มันไม่ควรจะเอามาใช้งานแล้วอ่ะต่อให้มันยังวิ่งได้ซ่อมได้ก็ตามอ่ะ แล้วแล้ว ผมว่าในในเมืองไทยอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วพอเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปอย่างเช่น มีครั้งหนึ่งเอ่อรถบรรทุกทำตู้คอนเทนเนอร์ลงลงมา ทับรถคันอื่นอย่างเงี้ยก็มีการรณรงค์กันว่าให้ล็อกตู้
อืม
ก็มีการรณรงค์กันอยู่พักนึงถามว่าทุกวันนี้ขับไปเห็นรถตู้คอนเทนเนอร์มีคันไหนล็อกบ้างไม่มีอ่ะ มันเนี่ยเพราะนั้นแล้วผมคิดว่าการรณรงค์อะไรพวกนี้มันหรือว่าการเข้มงวดอะไรพวกนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันตลอดแล้วก็ต่อเนื่องกันไป อย่า
อย่างตัวของ
อย่าให้แบบไอ้ความเสี่ยงอันตรายที่ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่แล้วพอเกิดแล้วค่อยมาตระหนักถึงอย่าให้มันเกิดอย่างนี้เลยเหมือนกับมันใช้คำว่าวัวหายล้อมคอกอ่ะเออ
อย่าง อืมอย่างตัวพี่บอยเองมันข่าวนี้มันมีผลต่อการวางใจ แบบที่จะปล่อยน้อง
อ๋อ เออแน่นอนครับคือเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เป็นใครก็ต้องกลัวใช่ไหมแล้วเอาจริงๆเลยเนี่ยวันใหม่อ่ะ ก็มีคิวต้องไปทัศนศึกษาเร็วๆนี้เหมือนกัน เออมันผมว่าพ่อแม่ทุกคนอ่ะพอเจออย่างเงี้ยมันทุกคนสะเทือนใจหมดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นอ่ะว่าเอ้ย ใช่ไหม
อืม
คือมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วคนเป็นผู้ปกครองอ่ะ ลูกหลานอยู่ไกลเราอ่ะอยู่อยู่ห่างสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็คงคงต้องคุย แบบมันมันคงต้องคุยกันมากขึ้น
แต่เหมือนนั้นมันมีการถกเถียงว่าควรมีหรือไม่ควรมีหรือว่าควรมีแค่ใกล้ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ควรยกเลิกไปเลยไม่ต้องมีทริปแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเรายังมองไงพี่บอย
เออ ผมมองว่าการการการเรียนการศึกษาในห้องเรียนก็สำคัญนอกสถานที่ก็สำคัญนะครับตัวตัวผู้คนที่อยู่ตรงนี้ผมว่าทุกคนก็เคยผ่านทัศนศึกษามา เราก็เติบโตมาได้โดยที่ไม่เกิดอะไรเพราะฉะนั้นแล้วคือไอ้เรื่องเลิกยกเลิกหรือไม่ยกเลิกผมว่า ผมผมขอไม่ออกความเห็นแล้วกันแต่ถ้าในมุมผมผมคิดว่าทำไม สิ่งสิ่งที่ควรจะโฟกัสมากกว่าคือไปโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ ไปดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆนักเรียนให้ดีที่สุดดีกว่าอะไรที่ต้องเอาไปที่เด็กๆต้องใช้อะไรที่ต้องใช้ที่เด็กไปเกี่ยวข้อง ตรวจสอบ เช็คสภาพให้ดีที่สุดตรงนี้ดีกว่า
อ่ะแล้วแล้วสรุปเมื่อกี้บอกว่าวันใหม่นี่คือให้ไปอยู่ไหมหรือว่ายังคิดดูก่อน
เขาเออก็เดี๋ยวคงต้องไปคุยครับคงต้องไปคุยใช่แบบเราก็ยังไม่รู้ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทางโรงเรียนเขามีการ
อ่า จะจะทำยังไง
take action อะไรยังไงบ้างนี้เรายังไม่ทราบ
อ่ะแล้วถ้าสมัยเด็กๆเราอย่างเงี้ยครับชอบการเป็นนักศึกษาไหมตื่นเต้นหรือ
อืม
อันเนี้ย
ก็
ยังไงบ้างไหม
พาตอนที่ไปอ่ะ
ชอบอ่ะ
เออ
พี่ชอบไหมใคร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 ก็
ชอบ
ไม่ต้องเข้าแถว
ชอบ ไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรมันมันคือเราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไง
มันมันจอย เออ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ พอไปอ่ะบางอย่างคือมันพูดยากนะครับคือมันก็ พอเด็กเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเขาดูใจเต็มที่อยู่แล้วโรงเรียนดูแลเต็มที่อยู่แล้วแต่บางทีมันก็
เด็ก
เด็กอะเนาะ
เออ
เราเองเราไปทัศนศึกษาเรายังเคยเลยผมก็เคยไปทัศนศึกษาแล้วแบบ
เออ
กลับบ้านมาฟันบิ่นอย่างเงี้ย เคยเหมือนกัน
เอาไฟไปทำอะไรอ่ะ
เอาฟันไปเจาะเก้าอี้ข้างหน้า
ไม่รู้
ใช่ อ่ะ
เออ
มองเป็นเรื่องตลกแต่มันก็ตลก
เออ
ก็คือผมอ่ะอันนี้ผมยังจำได้ทุกวันนี้เลยนะตอนนั้นอะประมาณปสองหรือปสามก็ไม่รู้ก็คือไปฟาร์มจระเข้สวนสามพราน
อ่า อ่า
อ่ะแค่ทุกเรียนต้องไปถูกไหม
อ่า
เสร็จแล้วมันมีโชว์ช้างเสร็จแล้วเออคนที่อยู่บนเวทีเขาก็บิ้วใหญ่เลยบอกว่าอ้าวทุกคนส่งเสียงหน่อยอะไรเงี้ยเราก็
เต็มที่
เต็มที่เราเป็นพวกสายเต็มที่แล้วก็อ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทีนี้จะเริ่มโชว์ช้างแล้วเขาก็บิ้วอีกอ้าวทุกคนส่งเสียงขอดังๆเราก็แบบตะโกนอย่างเงี้ยเราต้องตะโกนแล้วก้มหน้าด้วยแล้วก็ตะโกนอ้า
ได้
งับ
ปังไปเฉาะแบบไอ้
ปนักเก้าอี้
ไอ้ที่พิงนักนักพิงข้างหน้าที่เป็นเหล็กอะครับ
พนักพนักพิง
ฟันเบี้ยวเลยฟันฟันแตก
เออ ซึ่งไม่ใช่ความผิดของครูแล้วไม่ใช่ความผิดสถานที่ความผิดของ
ผมเอง
อ่า
ใช่พอกลับบ้านไปก็
แม่แม่ว่าไง
แม่ก็พูดออกมาหนึ่งคำ
ว่า
ปีหน้ามึงไม่ต้องไป
โหดูว่าเป็นห่วงลูก
ไม่ใช่ความผิดโรงเรียน
แค่นั้น
เออ
ไม่สนใจด้วยว่าฟันจะเป็นยังไง
ไม่ได้เลยปีหน้าไม่ไปแล้ว
ปีหน้าไม่ต้องไป
อ่า
ก็
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองด้วยที่จะต้องกำชับเด็ก ลูกของตัวเองว่าต้องดูแลตัวเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางโรงเรียนเขาดูแลเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกไปก็คือส่วนของอะไรก็ตามที่จะต้องไปเกี่ยวกับเด็กเด็กต้องใช้อ่ะต้องต้องดูแลโดยเฉพาะเป็นเด็กอะเนาะเด็กยิ่งเด็กเล็กอ่ะก็ต้องแบบว่าดูแลตรวจสอบให้เต็มที่ว่าของมันปลอดภัยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยอืม ครับเรื่อง
เอา
ครับผมอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความจริงก็อยากจะแบบขอถ้าขอพูดก็ขอพูดไปในฐานะเราเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการเนาะ คือต้องมีจิตสำนึกจริงๆอ่ะคืออะไรก็ตามที่แบบมันทิ้งได้มันก็ต้องทิ้งแล้วไม่ใช่มาเห็นแต่ในส่วนของตัวเอง
อืม
โอเค
อ่า